แมวก็ชอบรถป๊อปไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เมื่อเช้าไปบิณฑบาต เจอแมวลายสลิดตัวโดนรถเหยียบตาย ตัวใหญ่กว่านี้เยอะ เจ้าของก็คงจะเลี้ยงดี เลือดนี่ไหลนองเต็มถนนเลย สดๆใหม่ๆ ก็เก็บซากมาไว้ข้างทางแล้วก็เดินผ่านไป ขากลับก็ กลับทางเดิม คุณยายคนหนึ่งรอใส่บาตร ห่างจากที่เขาทิ้งซากแมวนั่นก็ ประมาณสักยี่สิบเมตรอ่ะแกใส่บาตรประจำแกยังไม่ทันเห็นซากแมว พอเราให้พรเสร็จเราก็บอกว่าแมวใครไม่รู้โดนรถเหยียบตายอยู่ข้างทาง ตัวอย่างใหญ่เลยฮะ แกทำตาโตฮะ ใหญ่แค่ไหนเราก็ทำมือเปรียบเทียบ ใหญ่กว่าอีเห็นหรือใหญ่กว่าเสือปลาโอ้โหทำตาโต ลุกเลย ต้องรีบไปเอา ดูด้วยว่าโดนรถเหยียบจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่าเอาถ้าเอาไป <laughs> เอ๊ นึกในใจคุณยายจะเอาแมวไปทำอะไรเนาะ เดินออกหน้าเราเลี้ยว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 เลย พอไปใกล้อ้าวนี่มันแมวนี่ เราก็บอกก็แมวนะสิไหนบอกว่าไก่ <laughs> โอ้ ที่รีบจะไปเอานี่ ได้ยินเป็นบอกว่าไก่โดนรถเหยียบตาย จะไปเอาซากไก่เขา เราก็บอกว่าแมวไม่ใช่ไก่เขาก็ได้ยินว่าไก่ หลวงน้านี่นะว่า <laughs> ฟังเสียงตัดพ้อ พอดีโยมที่อยู่ ตรงที่ แมวโดนรถเหยียบตายนั่นเขาก็บอกว่า พระท่านบอกว่า แมวโดนรถเหยียบตายไม่ได้ไม่ใช่ว่าไก่ฟังเนี่ยเป็นไก่ <laughs> โอ้ อย่างว่านะแก่เฒ่า หูก็ฟั่นเฟือ เป็นเรื่องปกติ แต่เราสังเกตดูนะ ไม่ว่าเราหรือว่าใครที่เคยขับรถประจำจะรู้ ในบรรดา แมวหมา เป็ดไก่หรือว่านกกระปูด ทำไมถึงชอบ วิ่งไปให้รถเหยียบ ตอนขับไปเนี่ยพอเห็นมันอยู่ข้างทางน่ะ คนขับรถทุกคนจะชะลอให้มันข้ามทางก่อน แต่ไม่ข้ามหรอก พอเห็นว่าไม่ข้ามก็ เร่งเครื่องไปกันเนี่ยมันจะพุ่งมาให้รถเหยียบ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสัญชาตญาณอะไร ก็แปลกดีเหมือนกัน แต่ก็น่าสงสารไอ้เจ้าแมวลายสลิดอู้ตัวอ้วนใหญ่จริงๆ สรุปแล้วก็คือว่า ไม่ใช่คุณยายกินแมวแต่เป็นเพราะคุณยาย ฟังผิด คิดว่า ไก่เขาโดนรถเหยียบตาย <laughs> ดีแล้วเรามีพยาน งั้นไม่รู้คุณยายจะเชื่อเราหรือเปล่าว่าเราบอกว่าแมวโดนรถเหยียบตายนะ อันนี้ว่ากันในเรื่องของแมวแมว พับพุ เสือปลาแมวถ้าแมวเฉยๆวิลา ภาษามคธ หรือว่าภาษาบาลี คนไทยเราจะเรียกภาษามคธว่าภาษาบาลี ได้ความรู้เรื่องภาษามคธ ทั้งสองศัพท์นี่